ครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ทองแบบ รวดเร็วนะครับ ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจะไม่ได้พิมพ์เป็นข้อมูลลงนะครับ จะขอเป็นวิดีโอแล้วกันนะครับนะ อ่ะทองนะครับตอนนี้นะครับทองคำเนี่ย ปิดตลาดนะครับอยู่ที่ราคา 1920 นะครับซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ แต่ว่าทองเนี่ยมีการปิดนะครับเนื้อที่ค่อนข้างที่จะเต็มแท่งนะครับ เป็น เนื้อเขียวเต็มแท่งนะครับ มีโอกาสที่จะพุ่งต่อไหมก็มีนะครับ เพราะงั้นเนี่ยสำหรับใครที่จะ sell นะครับ ก็ต้องรอดูสัญญาณอีกทีนึงนะครับแต่ว่าทองคำนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เดินทางมาถึงแนวต้านสำคัญแล้วนะครับนะเป็นแนวต้าน 1920 บริเวณนี้นะครับ ทองเนี่ยเคยลงมาพักตัวแล้วก็ขึ้นไปต่อแล้วก็ลงนะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ กลายเป็นแนวต้านสำคัญ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยก็คือ เนี่ยครับมี imbalance แท่งแดงเก่านะครับนะเข้ามานะครับเป็น imbalance ระยะเนี่ยประมาณ หลายพันจุดนะครับ ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างมีนัยสำคัญนะครับ เพราะว่าจะบ่งบอกราคานะครับของ รายใหญ่นะครับ เป็นแรง sell มหาศาลนะครับ บ่งบอกผ่าน imbalance นะครับนะ1920 ตรงนี้เนี่ยมองว่า sell ได้นะครับ sell ได้นะแต่ว่าต้องรอสัญญาณอีกหน่อยนึงนะครับ รอสัญญาณบ้างก็ได้นะครับ หรือว่าจะ sell เลยก็ต้องมี SL นะครับ ต้องมีจุดยอมแพ้นะครับสำหรับเป้าหมายระยะยาวของทองนะครับ มองว่ายังมีโอกาสนะครับขึ้นได้ถ้าเกิดทะลุ 1920 ขึ้นไปนะครับนะจุดต่อไปก็จะเป็นตรงนี้นะครับเป็น hidden supply นะครับ แล้วก็มี 1938 นะครับ แล้วก็เป็น supply zone นะครับ เป็น drop แล้วก็ base แล้วก็ drop ต่อนะครับ ตรงนี้ในราคาที่ 1948 นะครับ ขึ้นไปถึง 1957 นะครับ บริเวณนี้นะครับนะเป็น time frame 1ชั่วโมงนะครับ แล้วก็แนวรับสำคัญนะครับที่สามารถ buy ได้ใน time frame day นะครับ เป็น hidden demand เหมือนกันนะครับนะอยู่ที่ราคา 1900 นะครับ เป็นแนวรับ round number นะครับนะเป็นตัวเลขกลมๆนะครับแล้วก็มี บริเวณราคาตรงนี้นะครับ เป็น demand นะครับ 1875 นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถ buy ได้นะครับ เพราะว่าเป็นแนวรับสำคัญด้วยนะครับ บริเวณนี้นะครับนะเป็นแนวรับสำคัญด้วยนะ โอเคนะครับ อันนี้ใน time frame day นะครับ สัญญาณ ฝั่ง indicator นะครับนะ <coughs> Sto ก็วิ่งสูงแล้วแหละนะครับ วิ่งสูงแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีโอกาสขึ้นต่อ เพราะว่ายังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูว่ากราฟเนี่ยจะมีการเคารพแนวรับแนวต้านหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เป็นแนวรับเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ มองว่ายัง sell ได้อยู่เปิดตลาดมานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู time frame 4 ชั่วโมงนะครับ เพื่อ รายละเอียดนะครับโอเค ตรงนี้ก็ได้ตี เส้นไว้แล้วนะครับ ตรง hidden demand นะครับที่ใน time frame day เราจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ว่าพอเราได้ time frame มาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นรายละเอียดที่มันเพิ่มขึ้นเนาะนะครับ ตรงนี้นะครับมองว่าเป็น demand zone นะครับ เป็น rally เนาะแล้วก็เบสแล้วก็พุ่งขึ้นต่อเป็น rally ต่อนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอเค demand ตรงนี้เนี่ยมีการทิ้งไส้ลงมาเก็บไปบ้างแล้วนะครับ แต่ว่ารอบ2เนี่ยก็มองว่ามีโอกาสที่จะรับไว้ได้นะครับ เล่นได้นะครับเทรดเข้าเทรดได้ เป็นจุดพักตัวที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็จุดพักตัวอีกจุดหนึ่งนะครับ มองเป็นตรงนี้นะครับ 1884 นะครับนะบริเวณแนวรับนะครับที่มี imbalance นะครับมี imbalance ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างจะสวยนะครับ อีกจุดหนึ่งก็เป็นบริเวณนี้1 1เดี๋ยวขอชี้ราคานะครับ 1875 นะครับ 1875 ก็สามารถเข้าเทรดได้นะครับทำไมถึงมองว่า 1875 เข้าเทรดได้เดี๋ยวขอกลับไป time frame day รอบหนึ่งนะครับนะถ้าเกิดเรานะครับใช้ฟิโบนัชชีนะครับ วัดแท่งของ time frame แท่งของ day นะครับ แท่งล่าสุดนะครับ ก็คือแท่งเมื่อวันศุกร์นะครับนะ Fibo 161.8 นะครับ มันก็ขึ้นที่ราคา 1875 นะครับในการเทรด Fibo เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดมันทะลุ 100%ลงมานะครับ มันก็จะมีโอกาสไปจบที่ 1874 นะครับมันก็จะตรงกับ imbalance ที่มันพุ่งขึ้นสูงด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ตรงกันพอดีนะครับนะส่วน <coughs> ถ้ากราฟเนี่ยมีการขึ้นต่อนะครับ ถ้ากราฟมีการขึ้นต่อเห็นไหมว่ามันก็จะไปจบนะครับที่เราตีเส้นไว้ 19 1939 นะครับ เป็นบริเวณ แนวต้านสำคัญหรือว่าเป็น supply อะไรก็ว่ากันไปที่เราวิเคราะห์กันไปแล้วเมื่อกี้เนาะนะครับ โอเค ดู 4 ชั่วโมงแล้วเรามาดู 1 ชั่วโมงครับ 1 ชั่วโมงบอกอะไรเราบ้างไหม นะว่า 1 ชั่วโมงก็มี บอกเรามาเล็กน้อยนะครับ ถึงจุดเข้าเพิ่มเติมนะครับนะจุดเข้าเพิ่มเติมที่เราสามารถ follow ได้นะครับ สามารถหาสัญญาณคำว่าหาสัญญาณก็อาจจะเป็นตัวช่วย indicator บ้างหรือว่าอะไรบ้างก็ได้นะครับอันนี้เป็นในส่วนของสัญญาณนะครับโอเคนะครับจุดที่เพิ่มขึ้นมาเป็นแนวรับนะครับ ก็คือ 1906 แล้วก็ 1912 นะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถหาสัญญาณ buy ได้นะครับนะถ้าเกิดกราฟลงมาพักตัวก็ buy ขึ้นได้นะครับนะ ถ้าเกิดเรามองเป็น Fibo เป็น Fibo ของฝั่ง buy นะครับโอเคก็อยู่ประมาณ 1904 1907 ตรงนี้ก็สามารถ buy ได้นะครับ แล้วก็เป็น 1910 ถึง 1913 เนี่ยก็สามารถ buy ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ มาดูฝั่งของ Sto แล้วก็ RSI นะครับ ในฝั่งของ Sto เนี่ยค่อนข้างจะวิ่ง overbought นะครับนะ overbought ก็คือ sell zone นั่นแหละนะครับมีโอกาสที่จะลงต่อไหมมีโอกาสที่พักตัวก่อนไหมมีนะครับตาม indicator เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ RSI นะครับก็มี divergence เนาะ มี divergence นะครับนะเป็น bearish divergence ก็อาจจะลงบ้างหน่อย แล้วก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ย RSI ก็ค่อนข้างจะวิ่งสูงนะครับ วิ่งที่โซน 70%นะครับนะเป็น overbought เหมือนกันนะครับ มีโอกาสที่จะลงก่อนนะครับในช่วงเปิดตลาด เพราะงั้นเนี่ยใครตื่นเช้าก็โอเค sell ได้นะครับ มองว่า sell ได้นะครับนะแต่ว่า นะครับถ้าใครที่จะหาสัญญาณเพิ่มเติมที่ชัวร์จริงนะครับผมขอแนะนำให้เปิด 5 นาทีนะ ในส่วนของ 5 นาทีนะครับ จะมีเป็น pattern ขึ้นมาให้เรานะครับนะ ถ้าเกิดภาษาของผมเนี่ยมันก็จะเป็นHCR zone นะครับ Horizontal Consolidation Region นะครับนะก็จะเป็นโซนที่มีการซื้อขายกันในกรอบระยะนะในกรอบราคาใดราคาหนึ่งนะครับกรอบราคาไม่กว้างนะครับนะแต่ว่ากินระยะเวลาที่ค่อนข้างนานนะครับนะตรงนี้นะครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราควร buy หรือควร sell นะครับนะ เราจะไม่ไปหมายเรื่องว่าเราจะ buy หรือเราจะ sell นะครับแต่ว่าเราจะตีกรอบมันไว้นะครับ คือกรอบนี้เนาะตีกรอบไว้ถ้าเกิดกราฟเนี่ยมีการทะลุลงมานะครับทะลุลงมาแบบนี้นะครับ <coughs> ทะลุลงมาปุ๊บนะครับรอกราฟปิดเนื้อต่ำกว่าพอต่ำกว่าโซนนะครับ พอ ปิดต่ำกว่าโซนปุ๊บเราก็ต้องรอจังหวะที่กราฟเนี่ยขึ้นมา retest โซนแล้วก็ sell ตามลงไปได้นะครับนะแบบนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นการเทรดแบบ pullback นะครับนะเป็นการเทรด pullback นะครับเป็นเทคนิคเนาะเป็นเทคนิคนะครับหรือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็น break out retest นะครับนะ break out retest นะครับแล้วก็อีก รูปแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเบรกขึ้นเนาะเบรกขึ้นอย่างนี้ถ้าเกิดเบรกขึ้นปิดเนื้อเหนือกว่าได้เนี่ยนะครับแล้วก็รอมันกลับตัวลงมา แล้วก็ buy ตามขึ้นไปก็ได้ แต่อย่าลืมว่านะครับโซนนี้ทั้งโซนเนี่ยเป็นแนวต้านของ time frame day นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าใครจะ buy ตามไปเนี่ยก็ต้องรอดูสัญญาณเพิ่มเติมอีกทีนึงนะครับนะก็ต้องดูอีกทีนึงเนาะอ่ะโซนอีกโซนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือโซนนี้นะครับ ถ้าเกิดจะ buy สวยๆเนี่ยก็มองเป็นตรงนี้เลยนะครับ1 1 1ถึง14นะครับเนี่ยโซนเนี้ยทั้งโซนเลยเนี่ยนะครับ มองว่า buy ได้นะครับ ส่วนตัวมองเป็น continuation QM เนาะนะครับนะก็มีการสร้าง high high เห็นไหม สร้าง high high ถ้าการกลับตัวลงมาปุ๊บตรงนี้ก็จะกลายเป็นไหลแล้วนะครับจะกลายเป็น QM แต่เป็น QMC นะเป็นสัญญาณ continuation นะครับนะกลับลงมาปุ๊บตรงนี้ก็หาสัญญาณเพื่อที่จะ take buy ได้นะครับ อันนี้เป็นในส่วนของทองคำสำหรับวันจันทร์นะครับ เปิดตลาดมาก็ต้องดูอีกทีนึง หรือถ้าใครแบบ ปลอดภัยหน่อยก็ต้องดู volume ด้วยนะครับ เพราะว่าเช้าวันจันทร์เนี่ยอาจจะมี volume แปลกๆเข้ามานะครับ เพราะว่ามันเป็นการเปิดตลาดใหม่เนาะนะครับ โอเค สำหรับใครที่เข้ามาฟังจนจบนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับ เดี๋ยวในกลุ่มก็จะยังพาเทรดเหมือนเดิมนะครับในสัปดาห์นี้ขอบคุณครับ